จากซีรีส์ KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก ผลิตโดย Be On Cloud
ฉันไม่ให้แกทำหน้าที่บอดี้การ์ดของเจ้าคินอีกต่อไป
พ่อไม่ปลื้มว่ะ สั่งเลิกฟ้าผ่าเลย
แต่ฉันจะให้แกกับน้องชาย ย้ายมาอยู่ที่นี่ ในฐานะแฟนของเจ้าคิน
สวัสดีครับ ผม Ta_Nannakun นะครับ จากซีรีส์KinnPorsche The Series นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นมารับรางวัลนี้แทนพี่กบด้วยนะครับ ก็ ยินดีกับพี่กบด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Y Universe แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ เมื่อมีสมทบชายก็ต้องมีสมทบหญิงเนาะ เข้าสู่สาขาต่อไปสำหรับสาขานักแสดงบทสมทบหญิงยอดเยี่ยม ขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัล คุณเบน เบนจามิน เบรเชีย ยูโด ธรรมทัศน์ ทารินพิรม เป็นผู้เชิญรางวัลฮะ โดยมีผู้เข้าชิงรางวัลในสาขาเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยม ดังนี้ แล้วรางวัลสาขาเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยม ได้แก่ แค่เธอ Why Don't You Stay เพลงประกอบซีรีส์ KinnPorsche The Series รักโคตรร้าย สุดท้ายโคตรรัก
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณแทนพี่เจฟมากๆเลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเพลงนี้ผมสาบานได้เลยว่าผมร้องไห้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ คือมันเป็นเพลงที่แบบ ทีมงานหรือนักแสดงทุกคนได้ฟังใน Be On Cloud นะครับ คือทุกคนแบบรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆ และอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆนะครับ คือทุกๆครั้งที่ไป World Tour พี่เจฟเขาจะร้องเพลงนี้ แฟนๆทุกๆคนเขาร้องตามได้หมดเลย พี่เจฟเขาประทับใจมากๆครับ พี่เจฟเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ของผม คือผมมันเป็นลูกศิษย์ <laughs> ผมเรียนรู้ skill จากเขาอยู่ skill การทำเพลงหรือการร้องเพลงอะไรก็ตามแต่นะครับผมนับถือเขามากๆ ผมรักพี่เขามาก อยากให้ทุกคนรักพี่เขามากๆเหมือนผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับผมก็พี่เจฟฝากผมมาพูดว่า คือเพลงนี้อยากให้เป็นเพลงของทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆสำหรับเพลงนี้นะ ชอบมากจริงๆนะฮะ เอาละมา สาขาต่อไปนะฮะ สาขา Production ยอดเยี่ยม ขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัลนะฮะ คุณแซนต้า พงศพัฒน์อุดมโพธและคุณเอิร์ธกัสมนนัทนามวิโรธโดยมีผู้เข้าชิงรางวัลสาขา Production ยอดเยี่ยมดังนี้ และรางวัลสาขา Production ยอดเยี่ยม ได้แก่ KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะเขาจูบกันได้ปะวะ
ชีวิตมึงเป็นของกูละ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนิติธรอัครโชติโสพลนะครับ นักแสดงจาก KinnPorsche The Series ก็ ขอบคุณคณะกรรมการนะครับผมที่เล็งเห็นถึง ความพยายามและความมุ่งมั่นของทางทีม production ทั้งหมดนะครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะครับ ถ้า ขาดทีมงานพวกเราทุกๆ คนไปนะครับผม ก็ ขอขอบคุณทีมงานทุกๆ คนมากนะครับผมที่ช่วยรังสรรค์ผลงาน KinnPorsche The Series ให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะก็วันนี้เป็นตัวแทนจากบริษัท Be On Cloud นะคะ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ รวมถึง Y Universe Award ด้วยนะคะ ที่ มอบรางวัลดีๆของให้เราในวันนี้ และที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยคือแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุน Be On Cloud มาโดยตลอด รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับบริษัทของเรานะคะ แล้วก็จะสร้างสรรค์ผลงานดีออกมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับรางวัล แล้วก็ขอบคุณ Be On Cloud ที่ให้โอกาสเราได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ ผมในฐานะผู้กำกับแอคชั่นของเรื่องนี้ก็ พานักแสดงครับลำบากอยู่1 เดือนเต็มๆแล้วก็ นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ก็ รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไป คุ้มค่าครับหายเหนื่อยครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ไม่มีใครกล้าค้านสายตาแน่นอน production เขาดีจริงๆนะฮะเอาล่ะมา เรามาถึงรางวัลสุดท้ายกันดีกว่าในหมวดหมู่นี้นะฮะกับรางวัลในสาขาที่ 10ราง